เรื่องตาเคลิ้มโดยหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน เรื่องราวของตาเคลิ้มนี่เป็นเรื่องจากประสบการณ์ที่อาตมาได้รับรู้มาเป็นเวลานานแล้ว ประมาณปีพ.ศ. 2512 ซึ่งในสมัยนั้นอาตมาเพิ่งเริ่มที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ เรื่องนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดี จึงขอนำมาเล่าในวันนี้ ตาเคลิ้มมีบ้านอยู่ที่ฝั่งธนบุรี ใกล้ริมฝั่งคลอง จึงต้องอาศัยใช้เรือเป็นพาหนะสัญจรไปมา แกมีภรรยาชื่อยายวาด นิสัยชอบทำบุญทำทาน และช่วยเหลือกิจการงานของวัดอย่างสม่ำเสมอ ผิดกับตาเคลิ้ม ซึ่งแม้จะเป็นคนร่ำรวย แต่เรื่องของการทำบุญนั้นกลับไม่ชอบเลย และมักจะคอยขัดขวางยายวาดในเรื่องของการทำบุญอยู่เสมอ แม้แต่การอนุโมทนาสาธุการ แกก็ไม่ยอมทำแต่ประการใดเลย การทำบุญที่แกเคยทำก็มีแต่การร่วมสร้างสังกะสีสำหรับมุงหลังคาศาลาของวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านแกจำนวน1แผ่นเท่านั้น เพราะมัคทายกวัดนั้นได้มาคะยั้นคะยอให้แกช่วยทำบุญจึงจำเป็นต้องทำ ในบางครั้งที่ตาเคลิ้มยอมไปวัดก็เพราะจะไปเล่นหมากรุกกับพระที่วัด ส่วนลูกหลานของแกตาเคลิ้มก็ไม่ยอมให้เรียนหนังสือ เพราะถือว่ามีทรัพย์สมบัติมากที่จะให้ลูกหลานไว้ใช้ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันพระยายวาดก็จัดตระเตรียมข้าวปลาอาหาร ขนมนมเนยสำหรับจะถวายพระในวัดที่อยู่ทางเหนือของบ้าน แกเกิดรู้สึกไม่ค่อยสบาย เลยร้องขอตาเคลิ้มให้ช่วยนำภัตตาหารไปถวายพระแทน ตาเคลิ้มจึงพายเรือไปทำบุญที่วัดคนเดียว เมื่อได้นำของไปถวายพระเสร็จแล้ว จึงได้พายเรือกลับบ้าน พอดีในระหว่างทางที่กำลังพายเรือกลับบ้านอยู่นั้น แกเกิดเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะขึ้นเรือที่มาหยุดจอดรับที่หน้าบ้าน โดยมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่ที่หัวเรือคนหนึ่งเป็นคนมารับตาเคลิ้มจึงหยุดทักทายผู้หญิงคนนั้นว่า อ้าว นั่นแกจะไปไหนน่ะ ผู้หญิงคนนั้นจึงตอบว่าเขากำลังจะพาฉันไปส่ง แกจะไปกับฉันด้วยไหมล่ะ ตาเคลิ้มในขณะนั้นก็รู้สึกตัวเองคล้ายเคลิ้มเคลิ้มไป รับปากว่าจะตามไปส่ง จึงพายเรือตามหลังไป ผู้หญิงคนนี้ความจริงได้ตายไปแล้ว แต่ตาเคลิ้มไม่ได้นึกอะไร คิดแต่เพียงจะพายเรือตามไปส่งเขาเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อถึงบ้านเลยไม่ได้แวะพายผ่านบ้านไป ส่วนเยวาดอยู่บนเรือน เห็นตาเคลิ้มพายเรือตามผู้หญิงที่ตายไปแล้วคนนั้นไป ก็ตะโกนเรียกตาเคลิ้มให้หยุด แต่เรือทั้งสองลำก็พายผ่านบ้านไป จนกระทั่งเรือไปถึงคุ้งน้ำ ยายวาดก็เห็นเรือล่มหายวับไปกับตา ส่วนตาเคลิ้มกำลังพายเรือลำนั้นตามหลังไป ก็ไม่ได้ยินเสียงยายวาดเรียกแต่อย่างไร รู้แต่ว่าพอพายเรือผ่านบ้านแกไป แกก็รู้สึกสว่างว่าพอแสงสว่างว่าหาย ปรากฏว่าเรือได้เกยฝั่งเข้าที่เมืองเมืองหนึ่ง คล้ายว่าจะเป็นเมืองลับแล ก็อยู่ใกล้ๆบ้านแกนั่นแหละ ตาเคลิ้มลงไปชมดูเมืองนั้น ตาเคลิ้มก็ไปเจอหลวงตาองค์หนึ่ง ซึ่งตายไปก่อนตาเคลิ้มและเคยไปนั่งเล่นหมากรุกกันที่วัดบ่อยๆ ในสมัยที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่ ตาเคลิ้มเห็นท่านไปนั่งเล่นหมากรุกกลางแดดเลยเข้าไปหา พอหลวงตาเห็นตาเคลิ้มก็ทักขึ้น อ้าว เคลิ้มข้ามาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว ไม่มีขาเล่นเลย แกมาพอดีเลย หลวงตาเลยมีตาเคลิ้มเป็นเพื่อนเล่นหมากรุก ในโอกาสต่อมาตาเคลิ้มก็เล่าว่าก็มีคนพาตาเคลิ้มไป พาไปดูหมดเลย หลายๆแห่ง ไปดูบางบ้านทะเลาะกัน เอาสากตีกัน อะไรต่อมิอะไรตีกัน แกก็ไปเห็นหมด แล้วเขาก็บอกว่านี่แหละบ้านอันธพาลบ้านนรกทะเลาะกันไม่พัก แล้วเขาก็เล่าว่า นี่ตาเคลิ้มเอ๋ย บ้านแถวนี้ไม่ยอมเอาลูกเรียนหนังสือ มันถึงได้เป็นเช่นนี้ ตาเคลิ้มนึกเสียใจ ดูไปเหมือนกันทั้งแถวเลย มีแต่ทะเลาะวิวาทด่ากันทุกวัน นี่แหละบ้านอัปมงคล พอได้ไปดูบ้านอีกแถวหนึ่ง เจอบ้านสวยหมดทุกคน เข้าบ้านไหน พูดเพราะหมดทุกบ้าน ต้อนรับพาทีดีเหลือเกิน ลูกก็หิ้วกระเป๋าไปโรงเรียน พอเดินต่อไปอีกสักหน่อย ก็เจอกับมหาวิทยาลัย แล้วคนนำเขาก็บอกว่า นี่ตาเคลิ้ม แถวนี้เขาอยู่ดีกินดี เพราะเขาส่งลูกเรียนหนังสือ ตาเคลิ้มก็นึกเสียใจ เพราะว่าไม่ได้ให้ลูกหลานเรียนหนังสือเลย เพราะคิดว่าทรัพย์สมบัติเรามีมากแล้ว คนที่นำไปก็บอกว่า แม้แกจะมีสมบัติมาก มีเงินกี่ร้อยล้าน ก็ไม่เกิดประโยชน์ ดูคนมีเงินสิ มันตีกันเห็นไหม เพราะมันไม่ได้เรียนหนังสือ และดูสิ หมู่บ้านนี้มีมหาวิทยาลัยสวยงาม มีคนเรียนหนังสือ เขาก็ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เป็นผู้ดีเต็มขึ้น เขาพูดเพราะกันทั้งบ้าน มีลูกมีหลาน ก็พูดเพราะๆกันทั้งนั้น ตาเคลิ้มก็นึกเสียใจ ว่าเรามีลูกตั้ง9 คน ไม่เคยให้ลูกเรียนหนังสือแม้แต่คนเดียว มีทรัพย์สมบัติไปให้ เขาก็ต้องผลาญหมด แกก็นึกในใจ แล้วแกก็เดินดูมหาวิทยาลัย ดูแพทยศาสตร์ ดูโรงพยาบาลเยอะแยะ แล้วคนที่นำไปก็อธิบายว่า นี่ตาเคลิ้ม พวกเขาเหล่านี้ได้สร้างโรงพยาบาลของเขาไว้นะ ที่เขามาอยู่กันนี่ แล้วตาเคลิ้มก็ไปเห็นคนเก่าที่รู้จักกันเป็นส่วนมาก พอเดินต่อมาก็เห็นศาลา ตาเคลิ้มก็เกิดหิวข้าวจัง หิวข้าวที่สุดไปพบคนรู้จัก เขาก็บอกว่า อ้าวเชิญ ตาเคลิ้มมาอย่างไรล่ะนี่ มามาทานข้าวกัน ตาเคลิ้มก็เข้าไป เพราะหิวมากน้ำลายไหลเลยก็ตรงไปที่เก้าอี้ที่โต๊ะของเขากับข้าวบริสุทธิ์เลยด้วยความหิวก็เลยเอาช้อนรีบตักขึ้นมากินเสร็จแล้วก็ต้องรีบคายทิ้งเพราะร้อนจังเลยเอ๊ะจับกับข้าวดูก็ไม่ร้อนแต่พอใส่ปากกลับกินไม่ได้เลยกินไม่ได้ทั้งหมดก็เลยต้องขอเขาลากลับไปแล้วมองดูเขากินเขาก็กินกันได้ไม่เห็นเป็นอะไรตาเคลิ้มก็นึกโอ้นี่เราไม่ได้ทำบุญเลยพอเดินไปอีกก็มีโต๊ะกับข้าวก็จำได้ว่านี่กับข้าวบ้านเรานี่ขนมที่ยายวาดเคยเอาไปทำบุญขนมตะโก้ขนมเปียกปูนขนมปลากริมไข่เต่ายายวาดเขาชอบทำก็เข้าไปกินแต่กินไม่ได้เลยปากพองหมดเลยมันร้อนแล้วก็มีคนอีกคนนึงบอกว่านี่ของเมียแกตอนเมียแกทำบุญแกเคยสาธุบ้างหรือเปล่าแกก็ตอบว่าผมเป็นคนห้ามเลยว่าเอาไปให้พระฉันทำไมเลยกินไม่ได้ตาเคลิ้มแค้นใจมากกลับมาอีกก็ไปเจอเสื่อปูไว้พวกเขาก็นั่งกันเรียบร้อยเรียกตาเคลิ้มให้นั่งบอกนั่งลงไปสินี่เสื่อแกแกจำได้ว่าเป็นเสื่อของยายวาดเขาพอแกนั่งลงไปก็นั่งไม่ได้มันร้อนนี่โยมจำไว้เมียมาสร้างผัวไม่ได้แน่เพราะผัวไม่ได้อนุโมทนาตาเคลิ้มก็นึกแค้นใจว่าน้อยที่ยายวาดมาสร้างก็สตังเรานี่นาแล้วทำไมเราไม่ได้นะหัวหน้าที่นั่งก็เลยย้อนถามกลับว่ามันสตังของแกอย่างไรเขาก็ค้าขายของเขาตาเคลิ้มก็ตอบว่าเอ๊ะก็ผัวเมียนอนอยู่ด้วยกันทำไมไม่ได้ด้วยกันหรือเขาก็ตอบว่าไม่ได้หรอกของใครของมันแล้วแกก็มาเล่นหมากรุกต่อเล่นไปเล่นมาแดดเผาหลังลอกเลยแดดแรงอะไรอย่างนี้หลวงตาก็เลยว่านี่ตาเคลิ้มที่นี่ผิดกับวัดที่บ้านเรานะแดดที่นี่มันแรงเผาหลังลอกหมดพออีกสักครู่ฝนตกแล้วฝนตกลงมาเหมือนเข็มทิ่มแทงตัวก็เลยต้องรีบวิ่งแต่หลวงตาก็ไม่ได้วิ่งเพราะไม่ได้สร้างอะไรไว้ก็ต้องนั่งโดนเข็มทิ่มแทงจับหมากรุกค้างตาเคลิ้มอยู่ไม่ได้ก็วิ่งเข้าไปที่ศาลาหลังใหญ่ตาเคลิ้มเข้าไม่ได้เสียอีกแล้วเข้าได้ก็อยู่ไม่ได้เลยต้องมาหลบอยู่ตรงชายคาซึ่งมีสังกะสีอยู่แค่แผ่นเดียวแล้วแกก็เล่าต่อไปว่าฝนที่นั่นก็แปลกตกแล้วชอบชอนมาอยู่ข้างใต้ได้สาดมาโดนเอาหลังผมแย่เลยมันทิ่มจนเป็นตุ่มๆหมดเลยกล่าวถึงทางบ้านของตาเคลิ้มเป็นระยะเวลา7 วันยายวาดก็ไปหาหมอดูที่กรุงเทพก็ดูว่าตาเคลิ้มตายที่ใต้บ้านเพราะเรือล่มยายวาดก็เอาคนช่วยกันเอาแหลนมาตักมันก็ไม่มี ก็ลองไปถามบ้านเหนือบ้านใต้ก็ไม่มีใครเจอเลยนี่ก็แสดงว่าไอ้เมืองนี่ใกล้บ้านตาเคลิ้มแน่ๆสรุปว่าไปหาหมอดูก็บอกว่าตายหมดก็เลยปรึกษาลูกหลานว่าพรุ่งนี้ทำบุญ7 วันให้ตาเคลิ้มแม้จะไม่ได้ศพก็ช่างมันเถอะพอถึงเวลา7 วันเจ้าหน้าที่ที่พาตาเคลิ้มไปก็บอกว่าตาเคลิ้มเจ้ากลับบ้านได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นหมดแล้วแล้วให้มาที่หอประชุมใหญ่และถามว่าเป็นอย่างไรตาเคลิ้มแกก็ตอบว่าเอาล่ะต่อไปนี้ผมจะไปสร้างวัดไม่อยากไปเข้าหุ้นกับใครเขาแล้วเพราะมันลำบากมากได้ไปอยู่แค่สังกะสีแผ่นเดียวต่อไปผมจะไปสร้างมันทั้งหลังเลยเขาก็ถามว่าจริงหรือเปล่าตาเคลิ้มถ้าแกไม่ทำตามไม่ไปสร้างบ้านแกจะต้องไฟไหม้นะเพราะเสียสัจจะลูกเต้าก็จะซัดเซพเนจรทรัพย์สมบัติก็จะหมดเอาละตาเคลิ้มแกกลับไปสร้างนะแกตอบครับผมจะสร้างครับเพราะเงินผมเยอะและต่อไปผมจะให้หลานๆของผมเรียนหนังสือในที่สุดเขาก็ส่งกลับโดยให้ตาเคลิ้มนั่งเรือแล้วหลับตาซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับทางบ้านเป็นเวลาตี 4กำลังจะทำกับข้าวเพื่อทำบุญ7 วันตาเคลิ้มคนคุมเขาสั่งอ้าวตาเคลิ้มหลับตาจะรีบไปส่งพอตาเคลิ้มหลับตาก็ได้ยินเสียงเฟี้ยวแกก็หงายท้องเรือก็พุ่งเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านตาเคลิ้มเลยพอแกหงายท้องแกก็ลุกไม่ขึ้นเป็นอัมพาตส่วนยายวาดก็กำลังจะเอาน้ำไปเทที่ใต้ถุนก็เลยเห็นเข้าก็ตะโกนเรียกไอ้หนูไปดูซินั่นพ่อหรือใครน่ะเลยเอาไฟมาส่องดูก็ร้องอ้าวพ่อมาแล้วก็เลยหามกันขึ้นบนเรือนส่วนเรือก็ยังอยู่ใต้ถุนยายวาดก็ถามว่าอ้ายไปไหนมาล่ะนี่ตาเคลิ้มก็อ้าปากจะตอบแต่พูดไม่ได้ไม่มีเสียงได้แต่ทำปากพงาบพงาบแล้วก็พลิกตัวไม่ได้ด้วยเกือบจะตายเนื้อตัวก็ลอกหมดเลยเพราะไปโดนแดดในเมืองนั้นมาแล้วข้างกันก็เป็นรูโหว่จนหมดเลยเพราะไปโดนฝนมาพอค่อยยังชั่วพอที่จะลุกนั่งและพูดได้ก็เลยเล่าให้เยวาดและคนบ้านเหนือบ้านใต้ฟังพระก็วิจารณ์กันว่าไปนรกมาบ้างไปเมืองลับแลมาบ้างมันเป็นเรื่องแปลกที่ว่าไปส่งยายผู้หญิงคนนั้นมาและยายคนนั้นก็อยู่ที่เมืองนั้นแล้วตอนพายเรือไปส่งก็พยายามตามเขาไปนั่นแหละพอไปถึงใต้บ้านเท่านั้นแหละก็แวบเลยหายไปหมดเลยกลายเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยจากนั้นตาเคลิ้มก็จะเริ่มสร้างวัดก็ไปปรึกษากับยายวาดว่าเอาล่ะข้าก็ไปเห็นมาหมดแล้วนะข้าเสียใจเหลือเกินข้าอยากจะสร้างวัดยายวาดก็ตกลง เลยไปเรียกลูกๆมาตกลงกันก็ได้ความว่าคงจะใช้เงินสัก10 ล้าน15 ล้านก็คงสร้างวัดย่อมๆได้ก็เลยไปนิมนต์พระในกรุงเทพมาก็มาขอเงิน 50,000 ว่าจะไปหาที่ให้แล้วก็หายไปเลยหลายองค์จนในที่สุดเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจตาเคลิ้มแกก็ฝันไปว่ามาเจอพระรูปร่างลักษณะอย่างนั้นพอที่จะช่วยได้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเลยสเก็ตภาพแล้วให้ลูกชายมาหาบอกว่าเป็นพระที่เจริญวิปัสสนาลูกชายก็เที่ยวมาเจออาตมาที่วัดแจ้งใครน่ะมาดูเราจังก็ชักจะฉันข้าวไม่ลงแล้วจ้องตามายังอาตมาจังองค์อื่นก็ไม่เห็นดูจนกระทั่งอาตมาฉันข้าวเสร็จก็ลงไปก็ยังตามมาอีกและถามว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหนครับผมขอตามไปด้วยแล้วก็ลงเรือตามมาก็สังเกตในวัดซึ่งตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยพอมาตรวจดูก็บอกว่าใช่แล้วครับหลวงพ่อนี่เองที่ไปเข้าฝันพ่อผมอาตมาก็ปฏิเสธแต่เขาก็ยืนยันและนิมนต์อาตมาไปที่บ้านและลูกชายก็นั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบอาตมาก็นึกอยากจะสืบสาวราวเรื่องความเป็นจริงไม่ได้นึกอยากได้เงินเขาหรอกก็เลยรับปากว่าจะไปให้พอถึงวันที่เขาเอารถมารับวันนั้นฝนตกแต่เช้าโดยเขาก็นิมนต์ฉันเพลเสียด้วยแต่ดูเวลาเป็นเวลา4 โมงเช้าแล้วก็คิดว่าคงจะไปฉันเพลที่ชัยโยนี่เพราะเขาเอารถแท็กซี่มารับคนขับก็อายุราว60 กว่าแล้วแล้วรถนี่ก็สภาพแย่ข้างรถก็บุบอาตมาก็นั่งท้ายและรู้สึกง่วงก็เคลิ้มเคลิ้มไปรถวิ่งมาก็เสียวิ่งต่อไปสักพักก็เสียอีกสรุปพอรถถึงกรุงเทพอาตมาไม่ได้ดูนาฬิกาก็ลงจากรถก็ไปลงเรือต่อแต่ไม่รู้ที่ไหนเรือก็วิ่งเข้าไปในคลองสุดทางก็ขึ้นรถต่อไปอีกแล้วเดินผ่านสวนไปจนถึงบ้านของตาเคลิ้มพอไปถึงก็เห็นคนมารอกันอยู่เยอะเลยจะมาดูพระที่ไปเข้าฝันตาเคลิ้มอาตมาก็ขึ้นไปนั่งพักที่ข้างบนบ้านก็ได้ยินเสียงดังเป้งเป้งก็เอะใจก็มองดูนาฬิกาเป็นเวลาเพลพอดีจากวัด4 โมงเข้า5 โมงเช้าถึงที่นั่นพอดีมันก็เป็นเรื่องแปลกเลยฉันข้าวไม่ลงมันตื้นตันเลยหยิบนาฬิกาในย่ามดูก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็แปลกที่คนขับรถมีกลิ่นตัวเหม็นสาบเหมือนปัสสาวะฉุนมากแล้วแม่วาดก็มาคุยกับอาตมาว่าพระคุณเจ้าออกจากวัดกี่โมงเจ้าคะก็ตอบไปว่า4 โมงเจ้าค่ะยายวาดมองแล้วบอกว่าในเวลาชั่วโมงเดียวมาถึงได้อย่างไรตาเคลิ้มกำลังนอนก็ลุกนั่งได้เลยแล้วพูดออกมาว่าจริงแล้ว4 โมงมาถึง5 โมงก็ถูกแล้วแล้วตาเคลิ้มก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วยังชี้ให้ดูเรือเป็นเรือสำปั้นสรุปตาเคลิ้มก็หันมาคุยกับอาตมาแล้วถามว่าหลวงพ่อรับรองได้ไหม เรื่องการสร้างวัดผมจะมอบเงินให้15 ล้านในวันนี้อาตมาก็ตอบกลับไปว่าเป็นโบสถ์หลังเดียวได้ไหมเพราะที่วัดอัมพวันกำลังจะสร้างโบสถ์ตาเคลิ้มก็ตอบไม่ได้หรอกครับผมจะสร้างทั้งหมดเลยผมฝันไปว่ารูปร่างอย่างท่านนี่จะช่วยผมสร้างวัดได้ผมเอาบ้านเหนือบ้านใต้มาเป็นพยานและจะมอบใบจากธนาคารให้และจะให้หลวงพ่อเซ็นรับรองและรับรองที่จะสร้างวัดให้เพราะเข็ดที่เข้าหุ้นกับใครเหมือนสังกะสีแผ่นเดียวที่ทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้อาตมาก็รับปากไม่ได้ก็เลยผลัดบอกว่างั้นวันหน้าค่อยพบกันใหม่เลยลากลับเป็นเวลาตอนเย็นแล้วต่อมาอาตมาก็ไปเยี่ยมแกอีกครั้งก็บอกให้แกเฉลี่ยสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรอย่างอื่นเฉลี่ยกันไปแต่สำหรับอาตมาอยากสร้างถนนหนทางมากกว่าแต่แกบอกว่าไม่ได้เพราะว่าได้ตั้งสัจจะมาหากผมไม่ได้สร้างไฟจะไหม้บ้านจนผลสุดท้ายอาตมาก็ไม่รับในที่สุดตาเคลิ้มก็ไม่สบายใจให้ลูกมาที่วัดแต่อาตมาก็ตกลงไม่ได้ส่วนยายวาดก็กลัวตาเคลิ้มตกนรกก็ร้อนใจก็เฉลี่ยทำบุญไปทีละเล็กทีละเล็กแต่ก็สร้างวัดไม่สำเร็จตาเคลิ้มก็ตายตายก็เอาศพตั้งไว้บนบ้านยายวาดก็ตกใจเอาเงินออกมาแจกกันให้กับลูกหลานซื้อที่ซื้อทางก็พลานกันไปหมดเลยไม่สำเร็จตามเป้าหมายส่วนที่เหลือก็เอาไปสร้างโบสถ์ทางบางไทรจังหวัดอยุธยาแต่ก็ไม่มากมายจนเกินไปในที่สุดยายวาดก็ตายทั้งที่ศพตาเคลิ้มยังตั้งอยู่ที่บ้านพอยายวาดตายได้2 วันไฟก็ไหม้บ้านหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่เรือลำที่ตาเคลิ้มนั่งไปลำเดียวทรัพย์สมบัติที่ให้ลูกหลานก็แหลกลานไปตามสัจจะที่ได้ให้ไว้ลูกหลานที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็กินเหล้าเมายาซัดเซพเนจรจนไปเข้ากับแก๊งบางนกแขวกอันนี้ก็ขอให้โยมทราบไว้ว่าไม่ใช่โยมบาลมาจดหรอกไอ้ที่จดมันคือจิตเป็นผู้จดอารมณ์ทุกระเบียดนิ้วไม่ขาดเลยบาปบุญคุณโทษจดบันทึกเข้าไว้หมดพอเราตายลงวิญญาณออกจากร่างไปมันก็ตีแผ่ขยายออกมาเป็นการชดใช้กรรมไปหากเราทำดีก็ไปสวรรค์ทำชั่วก็ลงนรกไป